สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่จะพาคุณเข้าครัว วันนี้น้องฝันแฟมิลี่จะทำขนมจีนน้ำยากะทินะคะ โดยใช้ส่วนผสมทั้งหมดที่ฝันให้เพื่อนๆดู ส่วนผสมหลักเลยที่เราต้องใช้นะคะ ฝันจะใช้กะปินะคะ แล้วก็ข่า แล้วก็หัวหอม แล้วก็พริกใหญ่ แล้วก็พริกขี้หนูเล็ก อันนี้ค่ะ แล้วก็พริกแกงและกระชายนะคะ และก็ตะไคร้ ฝันจะใช้ปลาทับทิมนะคะ กะทิที่ฝันใช้ก็คือกะทิกล่อง เดี๋ยวเรามารอทำการต้มเครื่องก่อนนะคะ ฝันจะบอกว่าทำไมฝันต้องใช้กะปิหนึ่ง เราใช้กะปิแทนการที่ว่าบางคนเขาจะใส่ปลาร้าหรือใส่ปลาอินทรีนะคะ แต่ฝันจะกินปลาอินทรีไม่ค่อยได้ ฝันก็ใส่กะปิแทน เราจะนำการกะปินี่ไปใส่ในหม้อนะคะ คือต้มน้ำปลารวนก่อนนะคะ ทุกอย่างที่ฝันใส่ไปนี้ก็คือเป็นเครื่องของน้ำปลารวนที่เราจะต้องมาใช้ในการปั่นพริกนะคะ แล้วก็อันนี้คือข่านะคะ ทั้งหมดฝันจะใส่ที่นี่ แล้วก็หัวหอมด้วยฝันจะต้องใส่ไปพอประมาณนะคะ เราจะหนักที่สุดคือตรงกระชายนะคะ เราน้ำยาอะไรก็ช่าง น้ำยากะทินะคะ บอกเลยว่าอัตราส่วนมากที่สุดคือกระชาย ปลานี่ประมาณโลนิดๆนะคะ ฝันจะใช้กระชายประมาณเกือบ 7 ขีดนะคะ ที่ฝันล้างมาอยู่ เราจะนำกระชายไปต้มเลยค่ะ เราไม่ต้องบุบก็ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไปปั่นนะคะ เราไม่ต้องหั่นเป็นแว่นๆ เราจะใส่กระชายไปเพื่อทำน้ำปลารวน เราจะเคี่ยวเครื่องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลาทีหลัง เดี๋ยวเรามาทำการให้เครื่องของที่น้องฝันแฟมิลี่จะทำเครื่องน้ำยานะคะ เราเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวมาทำกันอีกที และฝันก็จะต้องใส่ อันนี้คือไพลนะคะ ฝันจะใส่ไพลแค่นิดเดียว เราจะไม่ใส่ไพลเยอะเพราะหนึ่งไพลไม่มีกลิ่นฉุน บางคนอาจจะไม่ชอบไพลก็ได้นะคะ เราจะมาตักปลาออกกันนะคะ เพื่อมาแกะ เดี๋ยวฝันขอดับไฟก่อนนะคะ เพราะว่าปลาของฝันได้ที่แล้วนะคะ เราจะต้มปลาให้เกือบ เรียกว่าให้เกือบเละเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนื้อมันจะฟูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะปลากันแล้วก็พักเครื่องเอาไว้นะคะ เครื่องทั้งหมดที่ฝันอยู่เดี๋ยวฝันจะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำมันงวดเรามาก็ทำการปั่นนะคะ เราจะเคี่ยวเครื่องทั้งหมดที่ในหม้ออยู่ไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้เครื่องทั้งหมดมัน มันเรียกว่ามันเละแล้วก็เข้าที่แล้วงวดเดี๋ยวฝันก็จะมาปั่นให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเวลาน้องฝันทำขนมจีนน้ำยาฝันทำแบบไหนนะคะส่วนผสมของฝันทั้งหมดฝันจะใช้กระชายนี่1ขีดนะคะที่แกะเอาตรงง่าไว้แล้วนะคะหัวหอม5หัวนะคะ แล้วก็ข่าเล็กน้อยขิงข่าเล็กน้อยแล้วก็ไผ่เล็กน้อยนะคะและตะไคร้ฝันก็ผ่านไปต้มเลย พริกแห้งพริกใหญ่ตามที่คุณใส่เลยนะคะที่คุณชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใส่พริกแกงอีกนะคะ ส่วนหลักส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือกะปินะคะเพราะกะปินี่คือมาแทนการที่เราใส่ปลาอินทรีหรือปลาร้าเพราะบางคนเขาใส่น้ำขนมจีนบางคนก็จะใส่ปลาร้าด้วยแล้วก็ใส่ปลาอินทรีแต่ฝันสองอย่างคือฝันจะไม่ถนัดเท่าไหร่ฝันก็เลยไปใส่กะปิแทนนะคะเดี๋ยวเรามารอพักเครื่องแล้วก็มาแกะปลาคอยนะคะ รอให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวฝันก็ยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนะคะ ฝันก็ต้มพริกเสร็จแล้วนะคะพร้อมๆทั้งปลาแล้วก็เครื่องของแกงทั้งหมดฝันก็ได้มาหั่นแล้วก็เดี๋ยวฝันจะมาทำการปั่นก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาปั่นกระชายกันก่อนนะคะเราจะปั่นกระชายกับหัวหอมเครื่องทั้งหมดที่ฝันทำอยู่นะคะ เราจะมาปั่นกัน เรามาทำการปั่นเครื่องนะคะโดยมีกระชายหัวหอมเครื่องทั้งหมดที่ฝันได้ทำการต้มฝันก็ตักมาแล้วนะคะมาแล้วหั่นเป็นซอยๆแล้วพริกฝันก็ฝัดแยกเอาไว้แล้วปลาเดี๋ยวฝันก็มาแกะทีหลังนะคะเดี๋ยวเรามาทำการปั่นเครื่องกันก่อนนะคะเครื่องพริกแกงของ ขนมจีนน้ำยานะคะ เดี๋ยวรอให้ฝันปั่นเครื่องเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปปรุงเครื่องด้วยกันดูการทำของน้องฝันแฟมิลี่ว่าน้องฝันแฟมิลี่นั้นวันนี้ทำขนมจีนน้ำยากะทินะ พริกกันนะคะเราก็จะใช้น้ำปลารวนที่เราต้มอยู่ไปใส่ เครื่องที่เราจะปั่น ฝันจะปั่นพริกเสร็จนะคะแต่พริกกับกระชายที่ฝันปั่นจะไม่รวมกันนะคะฝันจะปั่นแยกเพื่อเอาพริกแกงนี้ไปผัดพริกกับ พริกแกงที่เราสำเร็จไปอยู่และกระชายนี้ฝันก็จะใส่ทีหลังเดี๋ยวฝันก็ทำการแกะปลานะคะเดี๋ยวเรามาดูฝันผัดพริกแกงกันนะคะ เราจะทำส่วนผสมน้ำยากันแล้วค่ะ เดี๋ยวฝันจะผัดพริกแกงนะคะ เราจะผัดส่วนผสมของน้ำยากันนะคะ ฝันจะใช้พริกแกงประมาณ1 ขีดนะคะ เพราะว่าฝันมีพริกแกงที่ฝันทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการผัดกันก่อนนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เราก็ใช้พริกที่เราปั่นไว้นะคะ ที่เราต้มเอาไว้มาปั่นรวมด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องใช้ด้วย เราทำการผัดพริกให้หอมเลยค่ะ ผัดไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้ได้ ฝันจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมส่วนผสมที่ฝันมีอยู่นะคะ พอพริกแกงของเราได้ที่ ฝันก็จะใส่นะคะ กระชายที่ฝันปั่นอยู่ทั้งหมด นี่คือกระชายที่ฝันปั่นอยู่ เราจะเทส่วนผสมเลยค่ะ เพื่อทำการผัดนะคะ เราจะใส่กระชายกับพร้อมพริกแกงไปเลยนะคะ แล้วผัดให้หอม เดี๋ยวเราค่อยมาทำการใส่ปลาแล้วก็ใส่กะทิกันอีกทีนะคะ กระชายเราจะปั่นให้ละเอียดยิบเลยนะคะ เดี๋ยวมารออีกทีนะคะ เพื่อนๆ รอให้ได้ที่ได้ทีนะคะ ฝันก็ได้ทำการเคี่ยวพริกแกงแล้วก็กะทิแล้วก็กระชายได้ที่นะคะ เดี๋ยวฝันจะใส่ปลานะคะ ที่ฝันเอาไปป่นไว้นะคะ เดี๋ยวเราทำการใส่ปลา แล้วก็ตั้งเคี่ยวไปสักพักหนึ่ง ฝันจะเคี่ยวน้ำยาไปสักพักหนึ่งให้น้ำยามันงวด เราคอยคนๆกันนะคะ เพื่อไม่ให้ก้นติดกระทะและติดหม้อค่ะ ฝันขออนุญาตเปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะว่าหนึ่งกระทะมันเต็มด้วยแรมกระเด็น เดี๋ยวเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่ง ส่วนผสมของน้องฝัน ฝันจะใช้กระชาย8 ขีดนะคะกะปิประมาณเกือบ1 ขีดนะคะ หัวหอม5 หัว กระข่าเล็กน้อย แล้วก็ไพลเล็กน้อยนะคะและตะไคร้ด้วยนะคะพริกก็ตามที่เราชอบก็ฝันจะใช้กะทิหัวกะทิ100%นะคะ1กล่องใหญ่ อย่าลืมนะคะเข้ามาดูคลิปน้องฝันแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็ทำขนมจีนน้ำยาโดยใช้ปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะเพื่อนๆ น้ำยาของฝันก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักทานกันนะคะ น้ำยาของฝัน ฝันจะไม่ได้ปั่นปลานะคะ เราจะเอาปลา ขอปลาทับทิมมาบี้ๆหรือตำโขลกๆก็ได้นะคะ ถ้าปั่นแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ ส่วนผสมของฝันทั้งหมด ฝันได้บอกกับเพื่อนๆไปแล้วนะคะ มีกระชาย 8 ขีดกะปิ 1 ขีดนะคะ แล้วหัวหอม 5 หัว ข่าเล็กน้อยไพลเล็กน้อยพริกก็ตามอัตราส่วนที่คุณชอบนะคะ กะทิก็2กล่องใหญ่นะคะ เพราะว่าหม้อใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็พาคุณเข้าครัวทำกะทิน้ำยานะคะ น้ำยากะทินะคะปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยวเราไปทานด้วยกัน เห็นไหมคะข้นๆนะคะ ยั่วๆเลย เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวฝันขอทำการทอดพริกแป๊บนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานขนมจีนน้ำยากันนะคะ น้ำยาของฝันจะข้นนะคะ เพื่อนๆว่าฝันจะใช้ปลาทับทิม อันนี้คือปลาทับทิม2ตัวนะคะ กะทิ2กล่องนะคะ กล่องใหญ่1กล่อง กล่องคือ กล่องอีกประมาณ500ซีซีอีก1กล่องนะคะ ส่วนผสมฝันทั้งหมด ฝันจะใช้กระชาย8ขีด ข่าเล็กน้อยกะปิ1ขีดหัวหอม5หัวไพลนิดหน่อยตะไคร้2-3ต้นนะคะ แล้วก็ตามที่คุณชอบแต่ว่าคุณกัดได้แค่ไหนแล้วฝันจะนำปลาไปต้มกับน้ำปลารวมต้มให้เคี่ยวดำที่ฝันบอกกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานด้วยกัน เครื่องเคียงของฝันทั้งหมดก็จะมีไข่ยางมะตูม ผักกาดดองนะคะ แล้วก็พริกทอด ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ผักกาดแล้วก็ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทานด้วยกันนะคะ วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ก็พาคุณเข้าครัวทานขนมจีนน้ำยากะทินะคะปลาทับทิมนะคะ น้ำยาข้นๆค่ะ ราดเลยค่ะฉ่ำๆนะคะ ขนมจีนต้องฉ่ำๆและตามด้วยไข่ยางมะตูมนะคะ เราจะใส่ไข่ยางมะตูมอีกนะคะ ฝันปอกเอาไว้2ใบนะคะฝันจะทำหมดเลย อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝันแฟมิลี่ด้วย วันนี้น้องฝันแฟมิลี่ทำขนมจีนน้ำยาเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดี